สวัสดีครับ ผมหวานชาวไร่ครับหวานชาวไร่คนโคราชคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูที่สวยๆนะครับ ประมาณมีประมาณสามไร่นะครับแบ่งเป็นล็อกละไร่นะครับผม อยู่สามล็อกครับ หนึ่งไร่ก็ขายนะครับหนึ่งไร่ก็ขายราคา ไร่ละ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทราคานี้ไม่แพงนะครับไม่แพงครับ ท่านใดที่ชอบวิวบรรยากาศนะครับอากาศโอเคเลยครับโอเคเลย นะใกล้เขื่อนลำตะคองแถวเขายายเคียงตำบลลาดปลาขาวนะครับที่ดินติดมอเตอร์เวย์นะครับรถกำลังวิ่งเลยช่วงปีใหม่นี่กำลังวิ่ง นะเขาเปิดให้วิ่งครับทดลองวิ่งนะครับ บรรยากาศรับรองชัวร์ครับ บรรยากาศดีน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับปลูก บ้านสวนทำการเกษตรนะครับอย่างนี้ ท่านใดชอบสไตล์นี้นะ ทำโคกหนองนา ประมาณนี้นะ ต้องแปลงนี้เลยครับแปลงนี้เลยนะ ราคาไม่เกินแสนนะครับ ถูกใจลดให้อีกนะครับผมต่อรองได้ครับ นะ เร็วนะครับเร็วนะครับเหลือสามไร่นะครับช้าหมดนะครับผม บรรยากาศโอเคครับ จากมิตรภาพมาก็สามโลนะ ไฟฟ้าน้ำประปาจากหมู่บ้านก็ประมาณโลโลกว่าๆนิดๆอ่ะ โรงพยาบาลสีคิ้วก็สิบ สิบกว่าโลครับสิบห้าโล จากที่ไปในตัวเมืองโคราชก็ห้าสิบโลนะครับ จากที่ไป กรุงเทพนะครับกรุงเทพก็หนึ่งร้อยหกสิบโลนะครับสะดวกสบาย วิ่งจากกรุงเทพมามีมอ มาลงมอเตอร์เวย์ตรงปากช่องหรือสีคิ้วก็ได้ครับห่าง ทางลงห่างจากนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลครับ สิบโลตรงนี้เลยเขื่อนลำตะคองไปนิดเดียวนะครับผม ผมว่าง่ายครับง่ายสะดวกสบายเดี๋ยวก็มีรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาอีกความเร็วมาอีกเพราะว่าที่นี่มันอยู่ใกล้ เอ่อ รถไฟด้วยครับประมาณโลหนึ่งครับตรงหมู่บ้านนะครับมีสถานีรถไฟนะครับสะดวกสบายครับ ท่านที่อยู่ จากกรุงเทพมาไม่ไกลเลยครับถ้ามีรถไฟฟ้ามาแล้วแป๊บเดียวครับ ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วครับผม น่าสนครับแปลงนี้น่าสนครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ